เข้าป่าอีกแล้วจ้า เข้าป่าหาเห็ดตอนแลงๆ มาเด้อ ไผสิไปเก็บเห็ดเป็นหมู่ยายโสจ้า เข้าป่ายามค่ำเนาะ หาแนวไปกินแลงจ้า หาเห็ดแต่ข้าได้จักแกงสินะ หาเห็ดไปแกงไปซุปจ้ะ ได้หยัง ได้เห็ดหยังก็เอามื้อนี้ บ่เอาแต่เห็ดตายเบี้ยจ้ะ บ่สิว่าเห็ดหยังก็เอาเนาะ เห็ดตายเบี้ยบ่เอา นี่ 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 จั่งซี้ก็เห็ดตายเบี้ยเด้อพี่น้อง นี่ นี่ คือเห็ดละโงกบ้านเฮานี่ล่ะ เห็ดตายเบี้ยก็ได้ โอ้ย กินนี่ กินนี่ตายยังเขียดเลยล่ะ แด่แด่แด่โลดแล้วพี่น้องเอ้ย ธรณีกรรแสงทันทีเลย ผู้ลางคนแบบว่าหน้าตามันคือเห็ดบ้านเฮานี่ ไปกินเบิ่งเนาะ ไปกินนี่เสี่ยงเด้จ้ะ ศึกษาดีๆ ซะก่อนเด้อจ้ะเด้อ ก่อนสิกินเห็ดกินหยังก็ได้ หน้าตามันคือเห็ดบ้านเฮานั่นแหละ แต่ว่ามันยังบ่แม่นจ้ะ คนละดินฟ้าอากาศนี่เห็นบ่ เดี๋ยวไปทางไหนก็มีแต่เห็ดอากลากอยู่นี่ บ่ใช่ว่าสิกินได้เด้จ้ะนี่ นี่ อย่าเสี่ยง อย่าเสี่ยง จ้า จุ่มแรกแหกหมาน จุ่มแรกแหกหมานพี่น้อง เห็ดดำ เห็ดดำ มีอยู่ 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 โอ้ย จุ่มนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ยายโสสะออน คันแม่นอันเห็ดอันนี้ออก โอ้ย ออกคักออกแน่อีหลี เก็บสำบายพี่น้อง เก็บเห็ดอันนี้เพิ่นบ่ติดดินติดหญ้าเด้อพุ่นน่ะ แม่นหมดเลยพุ่นน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ขาเพิ่นเนี่ยบ่มีดินมีหญ้าเด้ ตัดแต่ขาออกแล้วบาดนี้ก็อัน บ่ได้ล้างได้หยังก็เสีย บ่ได้อันทำความสะอาดหลายอย่างนี้ เฮาก็ไปขายได้โลดจั่งซี้นะ ดอกเพิ่นบ่ค่อยติดดินติดหยัง คือจั่งเห็ดอันเหลียงเห็ดมันปูเฮาเด้ นี่ เก็บเอาเบิดเลยจ้ะนี่ เห็ดเหลียงเพิ่นก็อยาก อันเห็ดมันปูเพิ่นก็อยากวายแน่แล้วจ้ะ ตอนนี้ก็บ่ค่อยหลายปานใด พุ่นน่ะ ออกอยู่เป็นแปนเลยจ้ะนี่ ออกอยู่เป็นแปนเลย เอาให้หมดเลยจ้ะ เอาให้หมด เอาให้หมด จุ่มหนึ่ง จุ่มนี่ดอกเพิ่นใหญ่แล้วจ้ะนี่ กำเอาเบิดเลย กำเอาให้หมดเลยพุ่นน่ะ ดอกบักใหญ่ อีกจุ่มหนึ่ง ถ้าออกเพิ่นก็ออกเป็นจุ่มจั่งซี้แหละจ้ะนี่ ออกเป็นจุ่มแบบนี้เลยนี่ พี่น้อง ว่ามันอีหยังนี่ มึงเนี่ย มึงเนี่ย อุ้ย นึกว่ามันสิบ่มีแล้วนี่ เต็มเลย เต็มเลยจ้ะ เต็มเลย พุ้นน่ะ เดินเดียวแม่ เดินเดียว เดินเดียว เจ็บ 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 พุ้นน่ะ แน่นติ๊กเลยจ้ะ ขาเพิ่นน่ะ แน่นติ๊กเลย จุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ตรงนี้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ หยุม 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 หยุมก่อนนะ หยุมก่อนนะ อุ้ย สะอ่อนแฮง มันสิเอาเลยเป็นยังไง เอาเลยจ้า ขาเพิ่นแน่นติ๊กเลยจ้ะ เข้าป่าตอนแลง เข้าป่าตอนแลงพี่น้อง พุ้นน่ะ มองตะเว็นดูพุ้นน่ะ เหลี่ยมตาเนาะ ตอนนี้ก็สิ 4 โมงกว่าๆ แล้วจ้ะ อยู่เบิดมื้อเบิดเว็น อยู่บ่ค่ำดอก ถ้าบ่ได้เข้าป่าน่ะ คนเคยเข้าจ้ะ ได้เท่าไหร่ก็เอา คิดพ้อยามอันหิมะตก พี่น้องเอ้ย ไปทางใดบ่ได้ อยู่แต่ในเฮือน อยู่แต่ในเฮือนก็หม่องไปเฮ็ดงานแค่นั้น งานเก็บเห็ดเก็บมันคักๆ โลดจ้ะนี่ สมน้ำหน้ามัน บ่ต้องเซาเมียมันดอก สมน้ำหน้าเจ้าของ พุ้นน่ะ ไปบอกมันบ่ได้ไปทางใด ยามอันหิมะตก ยามอันฮ้อนนี่ เอามันคักๆ โลด อีกแล้ว เจออีกแล้ว ยุ้มหนึ่ง ป๊าด ยุ้มนี่แฮงขายาวบาดนี่ พุ้นน่ะ โอ้ย ขายาวแฮง แฮงค่ำเท่าใดเห็ดแฮงหลายจ้ะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ เลยจ้ะนี่ ดึง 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 โอ้ย นะ โอ้ย สวย เย่เสียอยู่จ้ะ ถ้ามันคนก็พอดีงามเลยเพีย พอดีงาม บ่เฒ่าบ่หนุ่มจ้ะ งามแฮง งามแฮง จุ่มหนึ่งจ้ะ เก็บ เก็บ พ้อเห็ดปวกพี่น้อง มาพ้อเห็ดปวก ป๊าดโธ่ กำลังเป็นไข่จ้ะ เห็ดปวกฝรั่งจ้ะ อุ้ย ของแซ่บเลยเด้นี่เด้ พุ้นน่ะ เห็นบ่ จุ่มเดียวพอแกงจ้ะ จุ่มเดียวพอแกงเลยนี่ กำลังเป็นไข่ อุ้ย มีอีกไหม มีอีกบ่นี่ อุ้ย โอ้ บักใหญ่เลย แกงคล้ายๆ เห็ดเฟียงบ้านเฮาล่ะพี่น้อง คล้ายๆ เห็ดฟางบ้านเรา นี่เห็นบ่ ดอกนี้ได้บ่นี่ ดอกนี้ โอ้ย แก่แล้ว เอามันหลุดเนาะ ตื่มกันจ้ะ พ้อเห็ดปวกจุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้ย พุ้นน่ะ เจอเห็ดเผิ้งหวานอีกแล้วจ้า โอ้ย พุ้นน่ะ หมานหมานหมานมื้อนี้ มาค่ำๆ ได้เบิดซุเห็ดเลยพี่น้องเอ้ย กลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งก้อนหินใหญ่สวีเดนจ้ะ แดดร่มลมตกแล้ว ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณผู้ที่ติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า